อะไรเนี่ยเป็นคลิปตุ๊กตาเข้ามา คีบหรือซื้อ คีบหมดไปเท่าไหร่ ไม่หมด 50 40
50 เออเก่ง
30
เออเก่ง
30
เหรอเก่งจัง
เก่งนะ คีบง่ายใช่ไหม มือโปรเหรอ
แต่ว่ารวมกันแล้วขี้เลยสิหันหน้ามาหันหน้ามาถ่ายรูป
หันก่อนหันหน้า ไม่อยากเชื่อนะเนี่ย
ผู้ที่ได้ตุ๊กตา
น่ารักจังเลย
ผู้ได้ตุ๊กตาตู้คีบ น่ารักจังเลย
ไม่ใช่เมื่อกี้ของหล่นไปก้มไปเก็บ ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับให้หมดเลยนะโอเค
ชินจังเหรอ
เป็นไอติมด้วยโอเค เอาของแม่ไปใช้งานด้วยเอาไปทำอะไรปลุกเสกหรือไง
กุหลาบพี่น้ำมนต์นะคะพี่หนูนามอบแล้วนะจ๊ะแล้วก็ผีเสื้อแม่ทองพรกับพี่เหมียวนะคะแม่หายัดมอบให้นะคะ
ปลุกเสกนะโอเคได้ได้ ขอบคุณครับ พี่ปอช่วงไหน
ขอบคุณทุกคนนะ
น่ารักทุกตัวเลยคนให้ก็น่ารัก นี่นะ น่ารักน่ารัก อะไรนะ คอมเมนต์ที่มะปางเหรอเมื่อวานไม่เมื่อวานหนูหลับตาพิมพ์แล้วพิมพ์ผิดถูก พิมพ์ถูกไม่ทันไม่เห็นพิมพ์ชื่อแม่ตุ๊กไปเลย นั่นแหละ น่ารัก น่ารัก ขอบคุณครับแม่ ตุ๊กตาก็น่ารัก ตุ๊กตาแล้วชื่อตุ๊กตานี่เป็นตุ๊กด้วยโอ้โหอะไรจะบังเอิญขนาดนั้น หน้าตาดีเชียว
แม่แม่ค่ะวันนี้มอบข้าวแก้รอได้เลยนะแม่นะระหว่างที่
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับเมื่อกี้ใครพูดไม่รู้เสียงไมค์มันแทรกเข้ามา
ไม่ได้ร้องเพลง ขอบคุณมาลัยจากทุกท่านด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ท่านยมมาลัยเยอะมากแม่ดูเนี่ยเขาต่อแถวให้มาลัยกัน
ครับ นี่ต่อแถวทำไม
ต่อแถวมาลัยนะคะ
จ้าไปเพลงไปได้เลยจ้ะ
ท
ขอบัคุณครับ
้งอะไรทั้งติ๊บมือทั้งอะไรนะคะ
ขอบคุณครับ มา เรารักกันชอบกันด้วยใจ ของอะไรก็ไม่ต้องเอามาฝาก ฉันรักตัวไม่ได้รักของฝากจะให้เราหาทำไม แต่ตอนนี้ฉันเดือดร้อนอยากหาเงินหมดแทบไม่ไหว ฉันเดือดร้อนที่สำคัญ ก็ยังติดไว้ ฉันรักเธอไม่หวังบอกเธอ เงินน่ะมีไหม ฉันรักตัวชอบตัวแน่แท้ถึงจะแก่ฉันก็ไม่แคร์ใครหรอก ฉันรักจริงไม่ได้หวังออกหลอกถ้อยคำที่บอกเชื่อได้เชื่อได้ แต่เย็นนี้ที่ข้าแท้ ไม่มีส่งแน่เชื่อไหม ไม่อยากไป เพราะกลั วยมันจะชวนให้คุณมองใจ อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ แต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ แต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม มีโบ๊ะแป้งนะโบ๊ะแป้งนะ
คนเยอะอยู่นะคะ ได้เห็นคนดูไหม
ฉันรักตัวชอบตัวแน่แท้ถึงจะแก่ฉันก็ไม่แคร์ใครดอกฉันรักจริงไม่ได้หวังหลอก
คนเยอะนะเริ่มยืนกันเต็มแล้ว
แม่
บอกเชื่อได้เชื่อได้
เธอเย็น
เรียกให้แม่จับมือ
แน่เชื่อไหม ไม่อยากไป เพราะกลัว มันจะชวน
น้องเอมาด้วยเหรอเนี่ย น้องเอ
เข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ แต่เงินมีไหม ขอบคุณครับ เงินน่ะมีไหม อย่าเข้าใจว่าฉันเป็นกระสือ แต่เงินมีไหม เงินน่ะมีไหม เงินน่ะมีไหม
นึกว่าจะไม่มา
เงินน่ะมีไหม ขอบคุณครับ